ถ้าเราไม่พอใจสีที่ White Balance ให้มานะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ค่า White Balance ไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้แต่ว่าเรา Manual White Balance แล้วแต่เราไม่พอใจนะครับ เราสามารถย้อมได้อีกนะครับ โดยที่เข้าไปที่เมนู แล้วก็ไปที่ White Balance เนี่ยแหละครับ แล้วก็เจอคำว่าด้านล่างครับ White Balance Shift นะครับ นี่นี่ตัวนี้นะครับ White Balance Shift แล้วก็เข้าไปเลย นี่จะเห็นว่ามีสีให้เราย้อมได้อีกนะครับ ถ้าภาพเราอมสีแดงมากไป เราก็จะขยับไปทางน้ำเงิน หรือไม่ก็ขยับชมพูมากไปเราก็ขยับไปทางเขียวนี่นะครับ หรือไม่อยากให้ภาพเราอมชมพูนิดๆนะครับ ให้ผิวเราอมชมพูเราก็ shift ต่ออีกได้อีกนะครับ มีอยู่ในกล้องทุกตัวนะครับ Shift white balance อ่าเดี๋ยวตัวนี้เป็น อี โอ เอส M เอ่อ M ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมมีกล้องรุ่นเก่าให้ดู ตัวนี้ หกสิบ ดี โฟกัสเข้ายัง อ่า หกสิบ ดี เราก็มี Shift white balance มานะครับ มีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนี่เราเข้าไป shift นะนี่เหมือนกันเลยครับผม กล้องยี่ห้ออื่นก็จะอยู่คนละที่กันเฉยๆนะครับ เป็นเมนูที่แตกต่างกันไปเฉยๆนะครับ อันนี้เราก็ย้อมไป
มาที่ white balance นะครับ เห็นครับตัวด้านล่างนี้เราสามารถ shift ได้อีกนะครับ นี่เราสามารถแก้ ถ้ามันอมแดงเกินไปเราก็เลื่อนไปทางซ้ายให้อมน้ำเงิน แล้วก็ถ้ามันชมพูมาเจนต้าเกินไปเราก็ให้มันขึ้นไปทางเขียว จะเห็นว่าสีของภาพเปลี่ยนไปตามที่เรา shift สีนะครับ ตรงนี้มีอยู่ในกล้องทุกรุ่นนะครับ หรือว่าเราอยากให้อมแดงแล้วก็มาเลยครับ shift shift ได้ตามใจนะครับ ให้มันอมแดงนะครับ เพิ่มเติมจากการตั้งค่าธรรมดาก็สามารถ shift ได้อีกนะครับนี่อันนี้ก็จะอมชมพูเลยครับ เก็ตนะครับในการเลือกใช้สี เพราะฉะนั้นสีนี่เราก็อยู่ที่เราจะดีไซน์นะครับ
ขอให้สนุกกับการถ่ายภาพนะครับ สวัสดีครับ